โอ้ไปแต่ป่าขยองป่าคนาครับ ดูป่ากาบเชิงครับขึ้นเน่าทิ้ง เต็มเลยครับ น่าเสียดายครับ เห็ดปวกครับ เห็ดปวกขาวขาขนครับ ยังได้บ่นอ คือสิบ่ไหวแล้วครับ มีมดด้วยครับ ดูครับ นี่ครับ อยากจะร้องไห้ ดูครับไม่ไหวแล้วครับ เก็บทำเชื้อตรงนี้เลยครับ ดูครับน่าเสียดายมากเลยครับ นี่ครับอ้อมโพนตรงนี้ครับ ได้อยู่หนึ่งแกงใหญ่ๆครับผม เน่าทิ้งหมดครับ ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง FC ช่องคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดของเราทุกคนนะครับ วันนี้ก็พามาที่ป่ากาบเชิงครับ โพนนี้ครับส่งตัวแทนมาหนึ่งดอกครับ <laughs> ดอกเดียวครับผม ดอกเดียวเหมือนคนมาหาครับ วันนี้ก็มาหาคนเดียวครับ เข้าป่าคนเดียวก็จะเงาเงาวังเวงวังเวงนิดหนึ่งครับผม นี่ครับ หลังจากโพนก่อนนู้นโอ้โหเน่าทิ้งน่าเสียดายมากเลยครับ ไปดูกันเลยมาลุ้นกันเลยครับ ว่าวันนี้เราจะหมานกันหรือเปล่าครับ ผมไปดูกันเลยครับ มาที่ป่ากาบเชิงวันนี้ครับ เหมือนเขาก็พยายามจะขึ้นนะครับ แต่ว่ามันแห้งมากเลยครับดูครับ ดูครับ มันดินเขาแห้งมากเลยครับ นี่ครับดูครับ เขาพยายามขึ้นอยู่ครับ แต่ว่ามัน ดินมันยังแห้งยังแข็งฝนยังไม่ค่อยตกในป่าครับ ตกแต่ข้างนอกครับ ตกแต่ในหมู่บ้าน ในป่านี้ดินแห้งเลยครับ เนี่ยครับ โคนนี้ก็ขึ้นดอกเดียวครับ บานแล้วครับ โอ้ยังได้ครับ หรือเปล่า น่าจะไม่ไหวแล้วครับ เก็บไว้ทำเชื้อตรงนี้ครับ โพนแบบนี้ครับ ถ้าชื้นๆนี่น่าจะมีนะครับ แต่ทางนี้ โอ้ก็มีอยู่นะครับตรงนี้ ดูครับ เขาพยายามจะขึ้นแล้วครับ แต่มัน ดินมันแห้งเกินครับ เหมือนถึงเวลาเขาขึ้นแล้วเขาก็ขึ้น น่าจะขึ้นพร้อมกัน ที่ป่าขยองป่าคนาครับ แต่ทางนี้ดูครับ ดินมันแห้งเกินครับ ฝนไม่ตกเหมือนทางนู้นครับ ดูครับเขาพยายามจะขึ้นแล้วขึ้นได้แค่นี้ครับ ดูครับขึ้นแห้งๆเนี่ย เหมือนถึงเวลาเขาขึ้นแล้วเขาก็ต้องขึ้นครับผม แต่ว่าสภาพอากาศไม่ค่อยจะอำนวยให้เขาได้ขึ้น ไม่มีน้ำครับ มันแห้งมากเลยครับ ฝนตกในป่าไม่ค่อยตกครับ ตรงนี้ครับสีดอกแห้งๆครับ ตรงนี้อีกดอกหนึ่งครับ เหมือนกันเลยครับ แห้งๆ ดูครับ <laughs> น่าสงสาร น่าสงสารทั้งเห็ด น่าสงสารทั้งคนมาเก็บครับ โอ้รอยเท้าช้างครับใหม่ๆเลยครับ ทางนี้มีขี้เขาด้วยครับ เห็ดผึ้งอะไรครับ ขึ้นดอกเดียวครับตรงนี้ โอ้เห็ดผึ้งหวานครับ ทำไมขึ้นดอกเดียวเนาะ ส่งตัวแทนมาบอก
ครับก็ขอฝากสำหรับใครที่จะมาหาเห็ดที่ป่ากาบเชิงช่วงนี้นะครับ ก็ให้เพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ มีช้างเข้ามาหากินบริเวณแถวนี้ครับ ให้พบร่องรอยอยู่บ่อยๆครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกแชร์นะครับ ทุกๆการติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องน้อยๆของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ